ข้าพเจ้านางเบญจวรรณ พิราศี ขอรับอาสาต้นบุญ
ล่ม
และก็รวบรวม
ผู้คน
คนทั้งหลายให้มาร่วมสร้าง ท้าวกุเวรหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณ ประดิษฐาน นราช ลาปฏิบัติธรรมของจักรวาลเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ขอเชิญติดต่อข้าพเจ้าได้ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง สาม หก เก้า ศูนย์ ศูนย์
ใช่
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง สาม หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เบญจวรรณ พิราศี วัน
นี่นี่เขาจะเป็นต้นบุญ นี่เขาเป็น ผู้รับใช้เป็นบริวาร เป็นร่างสื่อ ของปู่ท้าวกุเวร จะได้มาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ ใน อนาคต และบัดนี้ มีตำหนักที่ไหนชื่ออะไรถนนอะไรหมาย
ที่อยู่ที่ตำหนักนะครับตำหนักท้าวกุเวรแห่งพระพุทธชินราช หมู่บ้านลินทอง คลองสองลำลูกกา ปทุมธานีนะครับเบอร์โทรที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับ
เบอร์ใหม่ดังๆ
เบอร์ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ของตำหนักท้าวกุเวรแห่งพระพุทธชินราชลำลูกกาคลองสอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก
ณเวลานี้จะให้ เวลาที่จะโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์วันอะไรเวลาเท่าไหร่
วัน เสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปนะครับ
ถ้าใครมีอะไรโทรมาก่อนได้ไหม
ใครมีอะไรใครมีอะไรก็โทรมาถามก่อนได้ครับว่าจะเข้ามากี่โมงนะครับ
อ่า
เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการนะครับ
สาธุนิรา
ก็เพิ่งไปเชิญองค์ปู่ มาจาก วัดใหญ่
พระพุทธชินราช
ครับชินราชใช่ครับ
อ่าอ่าสาธุโมทนาด้วยใครมีปัญหาอะไรวันเสาร์อาทิตย์ ไปเจอปู่ท้าวกุเวรได้ที่ลำลูกกา
ลำลูกกาคลองสองหมู่บ้านลินทอง
ลำลูกกาคลองสองหมู่บ้าน
หมู่บ้านลินทอง
บ้านเลขที่
ห้าหนึ่งทับสามแปดสอง
ห้าหนึ่งทับสามแปดสองอาสาธุโมทนาด้วย